โอเคเอานะครับที่ผมกล่าวผมผมนิววีนะครับผมวันนี้อยู่เกมใหม่ที่มีชื่อว่า creaks นะครับผมเป็นเกมแนว puzzle ที่ดูภาพน่าสนใจแล้วก็มีกลิ่นอายแฟนโบนิดหน่อยคือแบบแนว art แบบว่ากึ่งกึ่งสไตล์นั่นแหละสไตล์แฟนโบแน่นอนห้องเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของเกมแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราจะเล่นกันไปพร้อมกันแน่นอนเห็นว่าค่ายที่ทำเกมที่น่าสนใจหลายเกมขึ้นมาที่แบบ art สวยๆแล้วก็แนวแหวกแนวนั่นเองนะผมก็เลยลองดูว่า จะน่าสนใจแค่ไหนกันแน่มาเราจะเริ่ม new game กันเลยกันนะผมเพราะผมไม่รู้ว่าเกมนี้มีอะไรกันบ้างเริ่มพร้อมกันนะกันนะผม กำลังตั้งใจเรียนนะผมช่วงนี้เหมือนกับใกล้สอบไม่ก็ศึกษาความรู้ก็ว่าไปไปเรื่อยๆนะผมชิวๆในห้องของเขาอุ้ย แล้วแล้วไฟก็วุบมาเฉยเลยนะครับผม เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่จ่ายค่าไฟงั้นหรือหรือแค่เราไม่แน่นโอเคกดซ้ายขวาเดินได้นะครับผมอาจจะหลวมนิดหน่อยก็ได้ผมลองแตะๆดูโอเค อ่าหลวมนิดหน่อยนะผมปกติดีแล้วตอนนี้ โอเคอ่านหนังสือต่อนะครับผม คันหัวจังเลยเกานิดหน่อย ที่จริงก็คันด้วยโอเคไม่หายว่ะ ยังวูบอยู่ แต่ลืมจริงๆผมว่าไฟไม่ได้จ่ายค่าไฟจริงอ่ะตอนนี้มันเลยใกล้ใกล้จะเตือนแล้วว่า ก็ตัดค่าไฟด้วยค่ะไม่งั้นเดือนหน้าตัดค่าไฟนะคะอุ้ยตกใจ กำแพงบ้านเราจูบไวเปอร์ก็หล่นลงมาเฉยเลยไม่อ่ะอ่านสือต่อดีกว่าอ่านไม่ได้แล้วมันเตะสายตาเราเนอะผมต้องกลับไปแปะให้มันเข้าที่เหมือนเดิม โอเค อาจจะเพราะบ้านเก่าเนอะผม เพราะว่าค่าไฟก็ไม่มีจ่ายไง <laughs> เสื้ออุ๊ยนั่นแหละอย่างที่เห็นคงแบบว่าช่วงนี้ติดโควิดอยู่ในบ้านกักตัวนะผมก็เลยว่า <laughs> แล้วตอนนี้คือแบบว่าจนตังค์ไม่ค่อยมีโอ้ย หนักแล้วอุ้ยเป็น ปิดไม้ให้ด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นเป็นแนว horror แล้วเนี่ยอู้หูมัน เชื้อเชิญให้เราไปโอ้โห มีรูด้วยว่ะ โคตรเชื้อเชิญเลยครับผมข้างหน้านี้เป็นท่อที่ปิดอุตส่าห์ปิดไว้ มีเสียงอะไรหรือเปล่า เปิดให้ไฟเหรอไม่ไม่ไป นอนเถอะนับนอนมีใครอยู่ไหมครับ เงียบ เอาวะเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมอ๋อโอเคไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมไฟฉายให้พร้อมนะครับผม เราต้องไปออกเดินทางไปดูโลกภายนอกบ้างนะเพราะตอนนี้ตังค์ไม่มีแล้วนะผมค่าไฟไม่จ่ายไม่ได้อาหารก็ใกล้หมดกักตุนที่กักมาก็กักหมดนะผมเรียบร้อยต้องออกไปหางานทำข้างนอกนี่นะผม <laughs> แต่งเรื่องเองเข้ามาแล้วโอเคโอ้ นี่มันที่ไหนเนี่ยนี่โลกไหนกันแน่ตัวละครไม่แปลกใจนะผมที่เรามาที่นี่นะผมแล้วก็กลับไม่ได้แล้วด้วย เราออกมาในรูบ้านเองแล้วจู่ก็เจอทางแปลกๆที่ ลงบันไดไปได้ด้วยโอเค ลอง โอเค ลองดูความสูงนะผม โอ้โหโคตรสูงเลยทีเดียว หรือไม่เกี่ยวกี้แต่ไม่โอ้เอาไปฉายที่เมื่อกี้เราหยิบมา สักหน่อยก่อนที่จะล่วงไปสักนิดนึง นิดนึง มันไม่ได้โอเคเราปีนโอเคปีนขึ้นลงนั่นนะผมเราไปซ้ายไม่ได้ด้วยตอนนี้ คือเขารู้หรือเปล่าบ้านเรามีอย่างเงี้ยเขารู้หรือเปล่า เขาน่าจะไม่รู้เพราะเราเขาคิดเขาลองดูความสูงนะผมน่าจะไม่รู้แหละนะผมโอ้โหลง ไปไหนเนี่ยเราอยู่ไหนกันแน่ที่เราอยู่คือเหนือโลกแท้นี่คือใต้โลกนะผมสว่างสวยโอ้โห พื้นหลังสวยนะมันแบบ layer โอ้โห บ้าไปแล้วอะไรวะเนี่ย What the ขึ้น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 เลยผมนี่ขึ้นเลยโอ้ โอ้ my god คือเอาจริงเหรอครับจริงก็ได้ครับผม พระเจ้าอันใดอันเดิมตักอยู่ตรงกลางคือเราดูแบบสำคัญมากนะผมบ้านเราหลังบ้านเรามีอย่างนี้ด้วยนะผมมีทางลงไปใต้โลกด้วยนะครับผมไม่น่าเชื่อเลยอือหือเอาวะอ่าลงก็ลงครับผมมีบนหน้าคนโอ้โห Welcome to ดินแดนแห่งใหม่ใต้โลกนะครับผมพ่อหนุ่มน้อยคนนี้กำลังไต่ตั้งแต่ซ้ายขวาลงมาเพื่อที่จะโอ้โหเหมือนเงื้อมือเลยอะไปเจอกับดินแดนแปลกใหม่ที่แสนจะน่าสยองแห่งนี้นะครับผมลงทะลุหลังคาบ้านคนอื่นไปด้วยนะผมนี่บ้านใครไม่รู้เอาว่าเรามาแล้วต้องแบบผจญภัยได้นะผมโอเคเฮ้ยมันคล้ายๆแนวนั้นน่ะที่ผมเคยเล่นสมัยก่อนแหละหนังสือที่แบบว่าเป็นแบบหนังสือพวกเอเปิดมาแล้วหาทางออกเนี่ยผม escape game กันน่ะเฮ้ยน่าสนใจนะผมโอเคต้องไปแบบว่ามองตำแหน่งที่จะไปแล้วกด space bar ในการผ่านจุดตำแหน่งโอเคพื้นที่ที่แบบต้องโดดโอเคตรงนี้ปิดทางต้องไปต่อนะครับผม อืมเป็นโอ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรปะ โอ้ เฮ้ยขยับได้ด้วยอ่ะนี่คืออะไรอ่ะมันก็ไอสายฉีดตูดนะผมไม่ก็สายฉีดน้ำขยับได้ด้วยโอโอเคมันขึ้นต่อได้โอเคโอเคอ๋อคือก็คืออ๋อ อุ้ย อุ้ย ขยับได้หมดเลยอ่ะอุ้ยไม่อยู่แล้วครับผมน่ากลัวเกินไปผมว่าผมหลอนแล้วอาจจะหลอนเหมือนกับในแฟนโบแหละผมว่าโอ้โหขยับได้เต็มเลยว่ะนี่เหมือนเป็นแบบว่าอุ๊ยอะไรข้างล่างมีอะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ย มาเห็นนะเนี่ยสายฉีดตูดตอนนี้ชัดเจนนะผมสายฉีดยาง ขยับได้หมดเลยอ่ะไต่ไปเรื่อยๆตอนนี้ไต่ดูทั่วๆนะผมโอเคชั้นนี้ก็ไปได้นะผม โดดได้อ๋อโดดได้ด้วยโอเคโอเคโอเคใช่ไหมลงแล้วก็กด space bar อ๋อ เรียนรู้นะผมเรียนรู้ว่ามีการแบบว่าตำแหน่งทั้งโดดไปซ้ายไปขวาโดดลงล่างก็ได้เช่นกันนั่นเองนะผม ว้าวน่าสนใจแล้วเนี่ยโอ้โหขยับได้รัวๆเลยว่ะคิดขยับได้เหรอเนี่ยนี่บ้านในการขยับนะผมลมมันแรงลมมันแรงอาจจะมีแบบโดนสิ่งของแล้วมันทำให้ขยับได้บ้างก็มีนะนี่นะผมไม่แปลกไม่แปลกเนาะทุกคนว่าไหมเนี่ยลงล่างโอเคต้องต้องกดลงล่างนะผมลงก่อนนะแล้วก็ space bar นะผมโอเคลงอุ้ย อะไรโอ้ยอันนี้มันบังคับลงเองไม่ข้างล่างมีหอกด้วยเดี๋ยวนะข้างล่างมีหอกไม่ไม่ไม่แทงเรา ใจเย็นๆนะครับผม ปลอดภัยไม่โดนหอกหรอกนะโอเค ยังปลอดภัยอยู่นะผมสมมติว่าคือเรามาไกลแล้วนี่นะมันน่ากลับด้านอุ้ย อะไรอีกเนี่ย มีเสื้อผ้าตากไว้ด้วยนะผมโฟกัสที่ไหนกันแน่ถุงเท้า มันใกล้หน้าเรามากไงเลยเห็นโอเคแต่เราต้องแบบไปต่อไปต่อเพื่อผจญภัยในโลกใบนี้นะผมหางานทำเพื่อให้จะได้ไม่มีแบบใช้ <laughs> โอ้โหข้างล่างเนี่ยบันไดไหมบันไดมันไม่ต่อแล้วครับผมไปแล้วกลับไม่ได้แล้วเหมือนเราทิ้งบ้านตัวเองมานะตอนนี้ครับผมเสื้อผ้าตากไว้คล้ายๆกันข้างบนเมื่อกี้นี้โอ้โหนี่มันห้องตากผ้าปะเนี่ย <laughs> เสื้อผ้าโคตรเยอะอุ้ย เหมือนหน้าคนแบบไหมจมูกตรงกลางไหมเหมือนหน้าเลยอ่ะเหมือนหน้ายิ้มอยู่อ่ะอุ้ยอะไร ลูกหมาเหรอ <laughs> เหมือนลูกหมาน้อง น้องมันจะแบบว่าเหมือนขู่นิดหน่อยแล้วก็นอนต่อนะครับผมเราไปหาน้องได้ไหมน้องจะว่าอะไรหรือเปล่า เราไม่มีทางอื่นไปต่อนะต้องไปหาน้องโอเคชาร์จปะค่อยๆย่องนะไม่ได้วะ สวัสดีน้องน้องมันจะมาแล้วโอเคโอเคเอางี้ผมรู้วิธีแล้วอ่ะต้องแบบว่าล่อมันอันนี้แล้วก็วิ่งกลับไปเนี่ยน้องจะได้ว่าไม่ทันอ่าน้องโมแต่เห่านะผมโอเคนี่ puzzle แรกของเรานะผม puzzle ล่อน้องมาน้องมันชอบแบบไปหน้าแล้วกลับไม่ได้โอเคเรียนรู้เกมก่อนนะผมน่าสนใจนะผมว่า โอเค อุ้ยมีว่าวด้วยอะไรวะเนี่ยว่าวอะไรวะเนี่ยสวัสดีเหมือนนกอ่ะนึกภาพนกปะโอ้โหตกใจนึกว่าจะทุบหาเรา อืมกลิ่นอายเกมนี้มันแปลกๆดีนะผมแปลกอุ้ยอีกแล้วเหรอสวัสดีน้องลงมาน้องมาเนี่ยมาเอาอ๋อเราหายโอเคดูแล้วแหละต้องอย่างนี้นะผมต้องให้เห็นเยอะๆแล้วก็มาน้องมานี่เฮ้เฮ้เฮ้มานี่มานี่มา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 น้อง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 มานี่มานี่มานี่มาน้องมานี่โอเคน้องน้องอยู่ใกล้กันไปน้องถึงจะมาโอเคลงกันนั่นนะลงดิวะลงโอเคตาแดงเลยน้องตาแดงแดงจะไว้ใจได้กาเอ้ยมันมาแล้วมันเห็นแน่ๆเลยไม่ขอทางก่อนนะครับแล้วไปไหนต่อทางนี้ไปไหนวะ เพื่ออะไรวะเดี๋ยวนะอ๋อโดดโอเคเข้าใจแล้วไปซ้ายได้นะครับผมโอเคโอเคโอเคตรงนี้อ๋อตรงนี้หมุนได้ด้วยอ๋อนี่เปิดอันนี้ไงอ๋อ เข้าใจแล้วน้องขอเราลงนะน้องไปแล้วน้อง bye bye ปึ๊บอ่าโอเคเรียบร้อย ไม่โดนน้องกัดตูดนะโอเคอุ้ยอะไรกันเลยขึ้นอุ้ย อย่างลงลงมาใส่เราเหมือนจะมีรูบางอย่างปะเนี่ยมันปลอดภัยไหมที่เดินผ่านตรงนี้อุ้ย เฮ้ยผมเจอทางห้องลับเหรอส่องได้ด้วยวะ น้องมาอีกแล้วเหรอ หมากำลังมองอ่าฮะ หันซ้ายหันขวามันคือหมาใช่ไหมเนี่ยจะว่าไป มีว่าไปมีว่าวด้วยวะว่าวเต็มเลยวะ หมาง่วงหมาง่วง ไอ้ใครมะม่วงแต่ไม่ใช่มะม่วงเราเป็นหมาง่วงแล้วคืออะไร มันบอกอะไรเรากับเรื่องหมาง่วงนี้ <laughs> ให้เราส่องให้ดูเผื่อไว้ก่อนนะผมโอเคนี่ก็มีหมาง่วงนะผมเป็นหมานอนแหละมันคือหมานอนคล้ายมะม่วงนะผมแต่มันไม่ใช่มะม่วง <laughs> นั่นแหละ หมากำลังง่วงอยู่นะผมเข้าใจง่ายๆโอเค เปิดปั๊บก็ต้องล่อมันอ๋อ มามาหม้อมามาออกอึ๊บอึ๊บแล้วก็ต้องบอกว่าค่อยๆปิดนะอ๋อรู้แล้วเปิดทางนี้มาเสร็จแล้วก็ล่อทีนึงแล้วก็ปิดอ่ารู้แล้วนี่ไงลงมาเจ้าหมาง่วงมานี่โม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 ่มานี่อึ๊บมานี่อ่าแล้วก็ปิดตอนนี้เออ โอเคเจ้าหมาง่วง กระฉันดูแย่อะไรอย่างนี้นะผมเสร็จแล้วหมาไม่ปลาไม่ได้แล้ว มันคือหมาใช่ไหมอุ้ย จู่มีเกือกม้าหล่นมาปิดทางกลับไม่ได้แล้ว ทุกคน ทุกคนครับผมติดโดนอะไรครับ อะไรเนี่ย หางหางไอ้นั่นเหรอเออคล้ายๆนั่นแหละไอ้ โห เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้แมงป่องอะหางแมงป่องหรือเปล่าว่าคันหัวเลยนี่คันหัวเลยนะผม คันจังเลยขอเกาบ้างดีกว่าโอเค ก็หมาหมางงหมางงแล้วโอเคเรียกหมากันนะผมผมรู้สึกเรียกหมาง่ายดีมึงก็เอาว่าสิ่งใกล้สุดในในโลกใบนี้นะผมน้องหมา โอเคน้องหมาจะว่าอะไรหรือเปล่าโอเคลงทันนะ วายวายโอเค หมามันจะรู้สึกว่าอาจจะว่าเดี๋ยวนะดูก่อนนะ ไปปะมาปะมันแพ้แสงผมว่านะผมหมาแพ้แสงนะผมหมาตอนนี้แพ้แสงข้างล่างมีว่าวแดดน้องว่าว น้องว่าวหวัดดีไม่มีเลยนะห้องนี้โอเคอันนี้กด space bar ข้ามได้นะผมมีการข้ามอ๋อผลักปะต้องผลักปะ ดูสิ นี่อ๋อกด space bar อ๋อ ผลักขวางพวกนี้ได้บางอย่างนะผมนั่นเองเข้าใจอ๋อขึ้นสิขึ้นขึ้นไปดิครับขึ้นขึ้นโอเคต้องขึ้นยาวๆนะผมกดพลาดไม่ได้ไม่งั้นจะร่วงลงมา นี่ไงลงมาได้นะครับผมหมามาไม่ได้หมากลัวแสงนี่ไงเจ็ดแล้วมันไม่เข้าหาแสงเปิดไฟไว้กันหมาได้อ่า <laughs> แต่ทำงั้นแต่เดี๋ยวไฟดับว่าไฟดับแน่ๆเลยว่ามันบอกแต่แรกตั้งแต่เริ่มเกมว่าไฟดับเนาะ <laughs> นี่ไงเกิดขึ้นปะ โอ้มือด้วยว่ะมันมีทั้งมือทั้งโอ้โหกรงเล็บทั้งหางเอาไฟดับนี่ไงดับแล้วครับผมตัวว่าแล้วต้องดับแน่ๆเลย ตกใจว่าดีฮัลโหล ไปสิครับผมรอเลยครับผมลงครับโอเคนั่นแหละเออข้างล่างก็มีหมาง่วงอีกหลายตัวว่ะหมาง่วงเต็มเลยตรงกลางนี่คือตายนะผมน่าชัวร์ถ้าเราลงโอเคเราต้องเราต้องรอดทีละตัวโอเคผมว่าอย่างนี้นะลงกันนะผมลงกันโอ้โหหมาง่วงก็มองเราเต็มที่เลยโอเคมาเนี่ยนะเออขึ้นอันนี้กันอ่า เสร็จแล้วก็ลงรูนี้กันนะโอเคหมาง่วงมานี่หมาง่วงหมาง่วงหมาง่วงขึ้นขึ้นอ่าโอเคเสร็จแล้วก็ลงตรงนี้อ่า perfect ลงสิครับลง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 หันขวาหันขวาหันขวาโอเคลงอ่าหมาง่วงไม่รู้หรอกครับผมหมาง่วงไม่รู้หรอกโอเคได้แล้วเรียบร้อย <laughs> เสร็จตูครับผมโอ้ไปโอเคบนต่อได้แล้วก็มีตรงนี้ด้วย สวิตช์ไอเนี่ยสวิตช์อะไรเอ่ยอ๋อเปิดไฟได้นะผมเปิดเท้าว่าเลยเหรอ อ๋ออาจจะไม่รอบไม่ก็นั่นแหละได้บางอย่างเดี๋ยวต้องดูนะว่าทำอะไรกันแน่อันนี้เปิดทางอือ ให้เราทำอะไรวะเนี่ยตอนนี้ อ๋อนะอ่ะต้องนี้โอเคโอเคอ่ะต้องทำให้หมาง่วงตายไงผมว่าด้วยไฟอะไรเพราะเราไม่เคยเห็นตอนหมาง่วงเข้ามาโดนไฟว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคโอเคโอเคน้องหมาง่วงมาเนี่ยมาวิ่ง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 มา แล้วก็มาเต็มที่นะโอเคนั่นแหละแล้วเปิดไฟดิหมาง่วงโดน หา อ๋อมันคือมันคือตู้เหรอไอ้ที่เราผลักเมื่อกี้ไปคือเป็นหมาง่วงที่โดนโอ้ แค่นี้พอนะไม่งั้นผมว่าถ้าเกิดว่าเราตรงนี้เดี๋ยวนะให้ลองดูนะผมอยากลองดูว่าเกิดปิดไฟจะเกิดอะไรขึ้นนะผมชัวร์ว่าแล้วเปลี่ยนร่างแน่ๆผมว่า เนี่ยเปลี่ยนร่างไหมกลับเป็นโอ้ เฮ้หมาง่วงหมาง่วงไม่ต้องอ๋อเป็นตู้ ตู้ที่แปลงร่างนะผมเมื่อเมื่อโดนไฟแปลงร่างเป็นอย่างนี้ไม่มีไฟก็จะเป็นแบบร่างหมาง่วงนั่นเองว้าวประเด็นคือมันรู้ตัวด้วยว่ามันไม่ชอบไฟด้วยนะผมด้วยอือขึ้นเดี๋ยวเอาอันนี้ลงโอเคลงนะ ไปนะผมลงตลอดยาวไปนะผมนี้ ผมชอบเกมว่ะดีไซน์มันเกมมันแบบน่าสนใจดีอะ แอบหลอนนิดหน่อยด้วยนะก็มี puzzle ที่ เพลิดเพลินนะผม ใช้ได้เลยใช้ได้โอเคดีกว่าที่คิดเยอะมาก <laughs> อันนี้คือแค่เริ่มนะผมด้วยโอเค Art Collect Art Collector เหรอ อ๋อเราดูศิลปะได้นะผมด้วย มีภาพศิลปะคนเล่นว่าวนะผม <laughs> คนเล่นว่าวมีคนบนต้นไม้ด้วยโอเคแอบนั่งอยู่ เออฮะ ผู้หญิงกำลังมองว่าวอยู่แบบโอ้เธอชักว่าวเก่งจังเลยเนี่ยอะไรอย่างงี้นะ control ได้คืออะไรดึงได้เหรอ อุ้ย เคลื่อนไหวได้ด้วยเหรอ โอเคสายว่าวไป <laughs> สายว่าวมาเด็กชายกำลังชักว่าวอยู่บนท้องฟ้าผู้หญิงก็มองเด็กชายชักว่าวนะผมด้วยสีหน้าที่ สงสัยใครรู้แค่นี้นะ <laughs> แค่นี้เหรอนึกจะมีกว่านี้แบบว่าว่าวล่วงอะไรไม่ใช่นะไม่มีนะโอเคเปิดไฟได้ด้วยโอ้โหไฟเยอะเลยอ่ะอันนี้ต้องแบบใช้ตัว พลังไฟแน่ๆนะโอเคต้องกดทันทีนะผมด้วยตอนที่ล่อไปใกล้พอ โอ้โหมันไม่มาว่ะ ไงดีวะ โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ววิ่งมาไฟเลยลูกอ่า ประเด็นคือต้องเปิดไฟไว้หลายอันนะเพื่อที่จะตอนผลักมันจะได้อยู่ตรงโซนไฟไม่งั้นมันจะแปลงร่างได้ผมว่าน่าใช่ด้วย เอาแล้วโอเคเราต้องอย่างนี้นะผมดันกันเนี่ยดันไปก่อนนี้ก่อนนะผมโอเคเสร็จแล้วอยู่ตรงโซนไฟนี้อ่าแล้วเราค่อยปิดไฟนี้ เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยต้องมีไฟนี้ก่อนนะผมโอเคเพื่อที่จะตอนนี้มันวิ่งมาจะได้มาทางฝั่งขวาโอเค แล้วเราต้องปิดเอ่อเปิดอันนี้โอเคอ๋อทำกันเหมือนเดิมโอเคแต่ละเก็ตละต้องมาล่อไฟอันหัวซ้ายนะผมโอเคก็คือกดปิดไฟนี้ปั๊บมามาง่วงมาง่วงมานี่มานี่อ่าวิ่งมาเลยลูกพ่อแล้วก็เราอยู่ตรงโซนไฟปั๊บกดปุ๊บน่าเรียบร้อย อืม puzzle น่าสนใจนะผมว่านี่แค่เริ่มต้นนะผมตัวนี้เป็นตัวแรกเราจะมีตัวอื่นที่แบบว่าร่างเป็นก่อนนี้ก็ได้นั่นเองนะผมที่ผมรอรอดูอยู่นะอ่ะปีนไปต่อนะผมผ่านได้ โอ้ puzzle น่าสนใจว่ะชอบว่ะอย่างเงี้ย อ่าฮะ ค่อยๆไปโอเคข้างบนมีหมาโง่หนึ่งตัว ต้องแบบสับร่างหมาโง่นะผมตามที่เราคนอุ้ยมี ลื่นเฉยอ้าวผลักลงชิปหายแล้วครับผมโอเค สวิตช์โอเคมีสวิตช์ที่พื้นนะผม โอเคสวิตช์ทำให้มันเหยียบปั๊บมันพอดีเป๊ะในห้องนี้โชคดีมากนะครับผม โชคดีที่หมาโง่มันโดนปุ่มโง่ๆแล้วก็เปิดไฟนี้ได้อ๋อเป็นไงอ่าหมาโง่ขอบคุณครับผม โอเคก็ไม่ต้องพักก็ได้ผมว่าเนาะอันนี้แค่จุดจุดหนึ่งที่เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมไปเฉยเรื่อง โอเคการกดปุ่มด้วยมันเองกดเองนะผมมันกดเองได้ถ้าเกิดมันเหยียบโอเคโอเคเออใจเย็นนะครับผมนี่ปุ่มไหนเนี่ยปุ่มนี้คือปุ่ม อ๋อข้างล่างโอเคข้างบนอืมเดี๋ยวนะ ก็คือถ้าไม่กดก็คือเป็นนี้แบ่งกับร่างเดิมอ๋อได้แล้วโอเคโอเคเราต้องดึงอันนี้มาอ๋อดึงหมาง่วงที่มันง่วงแล้วตอนนี้เนาะเป็นนี้ อ๋อ my god advance ก็คือดึงมาทับปุ่มได้นะผมทั้งตัวจริงและตัวที่หลับแล้วทับปุ่มได้ทั้งคู่ ในตรงข้างล่างโอเค ต้องล่อโอเคล่อมาแช่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยล่อตัวนั้นมาใช่ไหม น่าจะใช่ผมว่าวิ่งมาเลยลูกหมาง่วงมาเนี่ยหมาง่วงโอเค ต้องตรงนี้เนี่ยโอเคต้องตรงนี้มาเนี่ยหมาง่วงมาเนี่ยมาเนี่ยโอเค ฮึบลงหมาง่วงเหยียบอ้ายไม่นะเหยียบไม่ทันเออเราช้าไปโอเคไม่เป็นไรช็อตไปก็ได้เห็นช็อตไปนะผมว่าเป็นกันแน่โอเคขี้แหละนะผมถูกแล้วคือเราต้องล่อตัวล่างก่อนแหละนะผม ล่อตัวล่างก่อนอ่าให้วิ่งมาหา เราตัวบนต้องเร็วกว่านี้เมื่อกี้ผมช้าไปนิดนึงโอเคเหยียบปุ่มอ่านั่นแหละบอยอ่า perfect ครับผม ไม่รู้มันไม่รู้แล้วก็ต้องโอเค ล่อตัวบนกลับมานะผมโอเคหมาง่วงอันนี้หมาง่วงโอเค ใช่ปะ บอกว่าโอเคเนี่ยใช่ใช่โอเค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 แล้วก็เฮ้ย อ๋อ โอเคโอเคอยู่ปะอยู่ตรงนี้ก่อนนะ แช่อ่า perfect ครับผมต้องไปนี่ไปขวาได้ปะ แต่ไม่ได้มีนะผมว่าเนาะหรือเปล่าวะ หรือมีวะผมลืมไม่ได้ไปขวาได้เมื่อกี้อืม น่าสงสัยว่ะ โอเคโอเคเนี่ยอ่าเดี๋ยวลองดูเอออธิบายมัน เออโอเคมีช่วงเวลาของมันที่มันจะเบื่อเราด้วย โอเคเดี๋ยวไปขวากันนะเมื่อกี้อยากไปโอเคลองไปขวากันนะตรงเนี้ยนี่ไปได้โอเคไปได้อ่า ไม่มีอะไรเลยอ่ะอะไรวะนึกว่าจะมีอะไรเล่นนิดหน่อยไม่มีเลยแกแย่จังเลยแก ไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับผม ก็จะไม่สอบเผื่อเราวิ่งเฉยๆแหละวิ่งพักอะไรเงี้ยนะครับผมจุด save เฉยๆไม่ได้ secret นะครับผมว่าแย่จัง ไปเรื่อยๆนะผมโอเค ตอนนี้ก็น่าจะมีหมาง่วงมาโอเค ล่อซ้ายขวาได้มีอันนี้ไว้หมุนปิดอันโอเคเปิดซ้ายขวาโอ้โห puzzle ใหญ่ว่ะเห็นนะเราต้องไปไหนเนี่ยเราต้อง โหก่อนอื่นปุ่มนะว่าปุ่มแต่อันไหนบ้างปุ่มนี้คือไฟล่างปุ่มนี้คือโอเคไว้ เยอะว่ะเยอะเกิน เราต้องปีนอันขวาแหละโอเคสุดคือต้องปีนไออันเนี้ยนะผมตรงนี้ ซึ่งวิธีการก็คือเราควรจะให้มันอ๋อรู้แล้วรู้แล้วโอเคโอเคต้องให้มันกดปุ่มทั้งสองปุ่มพร้อมกันซึ่งก็คือน้องล่อมาตรงกลางทั้งคู่โอเค โอ้ อ๋อโอเครู้แล้วเอางี้นะผมฝั่งนี้ก่อนเลยผมว่าโอเครู้แล้วผมว่าตอนนี้นะผมเราต้องให้ตัวนี้มานี่ก่อนนะล่อมาฝั่งนี้กันนะผมมาอ่าวิ่งสุดกันนะผมโอเคเสร็จแล้วปั๊บเอ้ยขึ้นกันโอเคแล้วเรารอมันไปก่อนนะมันจะไปได้นะ แล้วก็ให้ตัวซ้ายอีกทีหนึ่งแทนแล้วก็ตรงกลางพอดีเป๊ะน่าจะพอดีตอนที่อ๋อไปลงมาไง ข้างล่างผมเห็นปลาปลัดด้วยนะผมมีชีวิตขึ้นมา happy ทักทายได้ด้วย เกียร์เนี่ยติดแล้วโอเคอ่าเสร็จแล้วแล้วก็มาฝั่งซ้ายนะผมรอมานี่อ่าแล้วก็ตรงกลางนะผมพอดีเป๊ะแล้วก็ลงโอเคเนาะเนี่ย แล้วก็เนี่ยเหยียบคู่โอเคเนี่ยแล้วก็ลงล่างเลยโอเคลงล่างเลยมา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 คู่มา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 อ๋อเรามาช้าไปเหรอ โอเคเดี๋ยวได้ได้ได้โอเคได้ได้อ๋อไม่ต้องโอเคไม่ต้องปีนไม่ต้องปีนตอนแรกนึกว่าต้องต้องให้ตัวนั้นปีนขวาโอเค อ่าผ่านแล้วโอเคโอเคก็แค่เปิดไฟสองทางจะได้ไปทันโอเคนั่นแหละครับผมได้แล้ว อุ้ยมีอะไรเหรอ ข้างล่างจะมีอย่างนะผมส่องดูได้ มีกางเกงอีกมากมายเสื้อผ้าก็มีตัวใหม่เหรอวะมอนใหม่แน่ๆเลยอะแนะนำมอนใหม่นะผมอุ้ยเป็นหน้ากากว่ะ เป็นคนแก่ไม่รู้แก่ไหมหน้าเหมือนหน้านกโอเคไต่เหมือนเราด้วยว่ะ มันเหมือนเรานะผมไต่ตามลงไปได้ ฉลาดกว่าเดิมแล้วมันมีตัวละครมีสมองกว่าเดิม แน่ <laughs> ๆเลยว่ะไม่ใช่เหมือนหมาพวกนี้นะผมโอเค น้องโอเคน้องหมางงตรงนี้ก็มีปุ่มอันขวาไม่มีปุ่มด้วยปุ่มซ้ายนี่คือปุ่มโอเคข้างล่างโอ้โห โอเคต้องกะให้พอดีใช่ไหมเห็นนะ อ๋อรู้แล้วโอเคโอเคดูแลเราต้องนี้นะผม ต้องให้มันมานี่เอออึบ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 แล้วลงโอเคลงนะแล้วเราต้องไปลอกฝั่งขวาโอเคโอเคโอเค โหเนี่ยเราต้องลอกกลับมาให้มันเห็นเราลงคนเนี้ย น้องมานี่น้องมานี่มาวิ่ง อ่า แล้วก็รีบไปทางขวานะโอเคเนี่ยอ่าแล้วขึ้นได้นะผมมันก็ไปอ่าไม่ยากไม่ยากโอเคสว่างกันระหว่าง puzzle ตำแหน่งนั่นเองนะครับผม อัจฉริยะครับผม เรียบร้อยอุ้ยไฟไปแปลกๆว่ะโอเคอ๋อแค่มันเราเพิ่งขึ้นอุ้ยรูปภาพใหม่แล้ว รูปภาพก็มีเนี่ยให้เรากดดูได้เรื่อยๆนะผมอันนี้คือเดี๋ยวนะอันนี้หมุนหมุนโอเคเนี่ยเขาต้องหมุนโอเคมีหุ่น บางอย่างกับหินโอเค spacebar อ๋อต้องโดดฮะมินิเกมวะเนี่ยมีแจกัน มีสิ่งกีดขวางผ่านใต้เท้าแล้วปล่อยปล่อยไปไงเตะสุดร่วมล่วงแล้วก็จบการแสดงไง โอเคต้องเล่นมินิเกมในรูปภาพผ่านด้วยโอเคก็คือหมุนรัวๆอ่ะ สามทีสามทีนะผมไม่ได้ไม่ใช่รัวๆนะกดสามทีแล้วก็ เพื่อจะได้เห็นฉากไอ้คล้ายเหมือนกับ เป็น ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมเรียกไม่ถูกว่ะ พวกไอ้ หุ่นสมัยก่อนอ่ะนะครับผมที่เก่าแก่เก่าแก่แล้วพวกนั่นแหละ หุ่นไอ้น้ำอะไรพวกนี้มีหมาด้วยว่ะ <laughs> มีหมาด้วยหมาจริงๆด้วยเนี่ยแต่ก็แตนก็มีว่ะ โอ้เริ่มเยอะเริ่มเยอะเริ่มเยอะโอเคจริงๆของระหว่างทางเริ่มเยอะอาจจะไปต่อไปเรื่อยๆนะผมเพื่อที่จะเพื่ออะไรวะจะไป เมนก็มาโอ้โห เพื่อที่จะโอเคเจอสาวไง Home Sweet Home อ่ะชีวิต unlock ด้วยนะผมสวัสดีแม่สาวน้อยไว้แต่ละนกปะเนี่ยเออใช่มันเป็นนกอ่ะเห็นหน้าปะเหมือนนั่นน่ะนกที่แบบว่าจิกไอ้นั่นน่ะจิกไม้นะผมกว่าไปอ่ะ <laughs> แค่นี้เหรอ อันนี้คือเป็นมินิเกมเราเล่นเฉยแล้วก็ได้ชีวิตเฉยๆไหมไม่ได้มีอะไรกว่านี้รูปพวกนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องปะหรือไม่เกี่ยววะ <laughs> ไม่แน่ใจนะโอเคโอ้ตุ๊กตาแบบมีหมีด้วยมีน้องหมีมีน้องมานะครับผมข้างล่างนี่มันจะล่วงได้ อืมผมว่ารู้แหละขึ้นข้างบนแล้วไปโดดลงมาชัวร์เลยมั่นใจโอเคเราโอ้โหต้องอ้อมไกลเนี่ยข้างบนมีทางไหมข้างบนมีทางอยู่อะ ใช่อะแต่น่าจะต้องไปทางอื่นก่อนเดี๋ยวกลับมาทางนี้แน่ๆผมว่านะผมวนรอบตรงเส้นนี้โอ้โหโคตรกว้างอะ โอเคก็ลงไปซะนี่เราต้องการเคลียร์หมาข้างบนแหละผมว่านะผมที่เปิดไฟมีไฟอยู่ข้างบนนั้นนอกจากการหาวิธีเปิดอันนี้ได้นะผมโหข้างล่างน่ากลัวมีตุ๊กตาคือตาได้ด้วยวะ มีไฟเนี่ยไฟตรงหัวเราอันนึงไฟแดงสายแดงแล้วก็สายเหลืองไปถึงตรงโอเคตรงที่มันอยู่โอเค ก็ตัวนี้อยู่ตรงนี้พอดีก็น่าจะ โอเคงี้ปะกดปุ่มนี้แล้วก็แค่ดึงไม่ได้วะ โอเคเราต้อง อันนี้คือเปิดอ๋อถ้าเกิดเราหมุนโอเครู้แล้วแหละเราต้องเปิดไฟนี้ก่อนเพื่อที่จะ ขึ้นไปหมุนโอเค อ่างี้ปะขึ้นไปหมุนนี่นะผมโอเคอ๋องี้ปะขึ้นไปหมุนนี้อ่ะเปิดอันนี้ก่อนนะอีกทีนึงอ๋อให้ไฟนี้เปิดอันนี้อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว get แล้ว get แล้วคือเราต้องให้มันวิ่งจากฝั่งตรงข้ามมาแทนแล้วก็มากดปุ่มเหมือนเดิมโอเคแล้วก็คือเราต้องปิดไฟนี่อ่ะก่อนนะผมแล้วก็ล่อมาตรงนี้แล้วเปิดไฟอันกลางแทนอ่า วิ่งมาลูกพ่อปึ๊บอ่าเสร็จแล้วแล้วก็ ไงวะเออใช่ไงวะ คือเราต้องอ๋อรู้ได้รู้ได้โอเคโอเค get แล้ว get แล้วปิดไอ้นั่นปิดไอ้ตัวหมุนแทนนะผมไม่ต้องปิดไฟเออเออนี่ไงหมุนอันนี้กลับมาแล้วมันจะปิดเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วเราต้องรอให้มันกลับมาที่เดิมโอเค แล้วมันก็จะเหยียบเองปะ นี่ไงเฮ้ยชิบหายแล้วไม่ได้ no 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 เฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าผมรู้แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ได้ปะถ้าสมมติเรากดปุ่มไว้ก่อนอะ ไม่ได้ว่ะปุ่ม อ๋อ เข้าใจแล้วถ้าเปิดปุ่มนี้ไว้มันจะไม่ไปตรงตรงไฟไงมันจะอยู่แค่ตรงนี้ปะเออเพราะว่ากันกันที่อยู่ท้ายไว้เออ เออนี่น่าผมอ่ะ กลับที่เดิมปะนี่ไงกลับที่เดิมปั๊บมันจะอยู่แค่ปุ่มๆเพราะว่ามันไปถึงไฟไม่ได้ นี่ไง โอ้ยไฟช่องนั้นคือเป็นโห advance ว่ะโคตร advance เลยว่ะ โอ้เฮ้ยยากจริง puzzle ยากนะโอเคใจเย็นน้องน้องน้องใจเย็นน้องใจเย็นเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มครับผม เพิ่งเริ่มเองครับโอเควันนี้มีตู้เลยนะครับผมเปิดขึ้นหลังฮะโอเคโอเคอ่างงงงงง งงทำไมเราอยู่นี่ไงมานี่มานี่มานี่เฮ้ามาเฮ้ามานี่มานี่น้องมานี่มาเออดีมาก alert ไปงั้นนะครับผมเก่งมากไอ้น้องเราไปนะครับผมเราไปเลยนะครับลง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 เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วเสร็จตู้ครับผมน้องเฮ้ลงลงไป ไม่น่าได้นะผมเฮ้สวัสดีครับผมลงมาสิแดกแล้วดิเฮ้ไม่ได้หรอก <laughs> อดไปเอ้ยนะถ้าอย่างนี้เราเดี๋ยวนะ เราเอ่ออันนี้ได้ปะปึ๊บ อ้าวไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะไม่ทับไม่ได้วะ วายแย่จังนึกว่าจะทับเสร็จแล้ว เปิดทางไปโอเค จะต้องล่อมันโอ้โหกี่ฝั่งวะเนี่ยเดี๋ยว โอเคถ้าเกิดสมมติเราปิดประตูนี้ไปขังมันไว้ตรงนี้แล้วอ๋อแล้วแล้วโอเค เออมันก็ไม่ยากนี่หว่าก็แค่อ๋อกลับมาส่งไปกันที่เดิมแล้วก็โอเคล่อตรงนี้อ๋อ โอเคล่อตรงนี้เออ เอ้ยลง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 เออ <laughs> เกือบไม่ทัน เออไม่ยากเลยผมแต่คิดวิธีกลับไปทางเดิมมันเลยแปลกๆนิดนึงโอเค อ่า โอเคเสร็จตูครับผมเข้ามาไม่ได้สิเหยียบเลยครับผมอ่า แล้วก็เหยียบแค่เหยียบเหรอ คำอืม เออแล้วไงต่อนี่วะ <laughs> ชิบหายละ คือชิบหายละ อ๋อโอเคลากได้ลากไม่ได้อ๋อมันอยู่ในไฟโอเคโอเคโอเคโอ้เกือบเกือบคิดไม่ออก <laughs> มันต้องทำให้แม่นเป๊ะมากเลยนะผม ต้อง ไงวะเนี่ย อ๋อผมรู้แล้วโอเคโอเคเราต้องทำเหมือนเดิมกับตัวเมื่อกี้นี้ตรงซ้ายโอ้โห โอเคก็คือต้องรอบนี้กลับมาฝั่งฝั่งขวาได้เหมือนกันอ๋อมานี่มานี่โม่มานี่อึ๊บเปิดท้ายแล้วมา welcome welcome มาโดนแสงกันดีกว่านะน้องมานี่ห้องห้องมานี่มานี่มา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 โอเค come on boy come on boy come on เก่งมากเลยเนาะโอเคแล้วกดเนี่ยดึงต้นปุ่ม สุดจริง puzzle โอเคเรียบร้อยครับผมผ่านแล้วทีนี่ไงแล้วก็อุ้ยอะไรก็มีอย่างให้ส่องด้วยนะโอเคไปส่องกันนะครับผมอ่าส่องที่ส่อง โลกกว้างนะผม มีนักเดินทางเหรอรูปปั้นนักเดินทางที่ถือบางอย่างในมือนะหนังสือรูปเพชรนี้ปะ คนแก่มันนกว่ะมันจมูกมันไอ้นั่นแหละเหมือนที่เราเห็นในไอ้เรื่องเล่าแล้วก็มีป้ายบอกทางซ้ายขวาซ้ายนะผมแค่นี้นะ คำใบ้ในเรื่องนี้มันงงมากนะผมงงจริง <laughs> ไม่เข้าใจตอนนี้ไม่เข้าใจโอเครูปภาพใหม่ด้วยนะผมรูปภาพในเรื่องใหม่ มีคนกำลังเล่นแบบว่าปิดตาแล้วก็หาสาวนะผมปิดตาหาสาว <laughs> มีหมาข้างหลังแล้วก็มีคนไอ้คนแอบก็มีอยู่นะผมเรื่อยๆดีอะแปลกๆดีอะ เหมือนมีภาคต่อของไอ้ภาคก่อนนี้นะผมว่า อยู่ไหนกันแน่นะอยู่บนอยู่ล่างหรือเปล่าไม่เดินต่อไปเหรออยู่อยู่ข้างหน้าเนี่ย น้องหมาก็ขยับไปขยับมางงทำไมเด็กไม่ชายไม่เดินมานะผมรักสามเศร้า เราสี่คนกับหมาหนึ่งตัวแล้วผมก็ว่าไป โอเคก็เป็นเรื่องเรื่องราวที่ งงกว่าเดิมนี่นะผมแมงมุมก็มีวะ แมงมุมตัวหนึ่งห้อยอยู่ด้วยโอ้ my god สมจริงครับเกมนี้โอ้โหสมจริงไหมวะเนี่ย ไร้ความสมจริงไม่มีเลยนะผมไม่มีเลยอุ้ยมีสองนี่เหรอ สองอ่ะสองทางซ้าย โอ้โหมันจะมีอะไรลงมาโดนแทงตายได้นะผมเหมือนกันเนี่ย นกมาอยู่นั้นนะผมบินรอบๆแท่งที่แหลมคมนั้นนะผมบินไปบินมาชุบไปโฉบมานะผมแล้วรู้สึกว่าตรงนี้จะมีบางอย่างที่แบบลงมาโดนแทงตายได้นั่นเองนะผมไม่มั้งคิดเอง <laughs> คืออะไรวะให้มาส่องดูหลายอย่างมาแต่แบบมันคืออะไรไม่รู้โอเคตรงนี้ปะโอเคนี่ออกนะผมไม่ใช่ทางส่องนะ ไต่หลังคาแล้วเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ต้องลงเนี่ย ลงก็ลงวะ ไปต่อเรื่อยๆโอ้โห เจออะไรปะเนี่ยเหมือนก้มเพราะบางอย่างข้างบน หรือข้างล่าง โอ้ยข้างบนอะไรเนี่ยปลาหมึกเหรอเนี่ย โอ้ my god ตัวอะไรข้างล่างก็มีอุ้ยหลายตัวนี่แหละเหมือนต้นไม้นะผมที่มีกองทองเหรอเนี่ย หนังสือคล้ายๆทองนะผมด้วยว้าว แอบส่องดูมันต่อด้วย เงยไปมองอุ้ยขันหัวเลยทีเดียวอ๋อโดนหัว <laughs> ก็ไปโดนหัวนั่นเองโอเคนินไหวแต่ต้องไม่กลัวไฟนะโอเคเปิดไฟได้ปกติ ไม่เหมือนตัวอื่นในเกมนี้ที่แปลงร่างนะโอเคอุ้ยแผ่นดินไหวแล้ว อุ้ยตัวใหญ่ ไม่สนใจจริงว่ะเดี๋ยวนะเฮ้ย มันคืออะไรวะข้างบนนั่นน่ะ